เออเรื่องนั้นก็ได้
สวัสดีครับวันนี้เส้นทางสร้างอาชีพ ช่อง BIGMEDAI เก้า นะครับ เรามาตามติดเส้นทางสร้างอาชีพ ที่หมู่บ้านลานสางครับ มาพบกับผู้ใหญ่มนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับครับผมผู้ใหญ่ มานะบัวทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากจังหวัดตากครับ วันนี้ก็ ได้มีโอกาสที่จะแนะนำนะครับอาชีพเสริม ที่ราษฎรหมู่ที่สี่นะครับตำบลแม่ท้อได้ทำอยู่นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับเจ้าของฟาร์มนะครับแม่ฉลวยฟาร์มจิ้งหรีดนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ออนกุณิพัฒน์สิงห์ทาลูกสาวแม่ฉลวยนะคะ ได้ทำฟาร์มจิ้งหรีดมาก็ยังไม่ถึงปีอะค่ะ วิธีการฟักก็คือ พอถ้าจิ้งหรีดมันติดปีกแล้วอะเราเราก็จะทำการลองไข่อะค่ะ ลองไข่แล้วก็ระยะฟักไข่อะ เจ็ดถึงสิบสี่วันค่ะ แล้วก็ระยะการเลี้ยงก็สามสิบถึงสี่สิบห้าวันค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาไข่
อ๋อ เราจะดูจากการที่เสียงของจิ้งหรีดมันร้องอะค่ะ จากการติดปีกด้วยอะค่ะ ถ้าติดปีกเยอะๆก็เตรียมเราก็จะเตรียมการรองไข่ ด้วยเอาขุยมะพร้าวอะค่ะ ไปให้ให้เขาทำการฟักไข่อะค่ะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ไข่เหมือนดังนี้ค่ะ
ฟักไข่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นขั้นตอน
อันนี้คือคือระยะการฟักไข่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้องต้องเลือกแม่พันธุ์ใช่ไหม
ไม่ต้องเลือกค่ะ
อ่า
ไข่ตัวไหนครับสีขาวหรือสีอะไรครับ
สีขาวค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่ไข่มัน
อ๋อนี่คือไข่สีขาวเม็ดเล็ก
ระยะการฟักก็คือประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันค่ะ แล้วก็ตัวเขาจะเป็นตัวคล้ายๆมดค่ะ มดงามอะค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
มดงามสักอ่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มเป็นตัว เริ่มเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะค่ะ
กว่าจะเลี้ยงแต่ละขั้นตอน
ๆแล้วจำเป็นไหมครับว่าเราต้องใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวหรือว่าใช้อย่างอื่นแทน
ไม่ง่ายเลย
ใช้แกบดำก็ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
แกบดำก็ได้ค่ะ
ดำ
แต่เราอันนี้เราเราลองแกบดำกับขุยมะพร้าวแล้วเราว่าขุยมะพร้าวดีกว่าค่ะแต่จริงๆแล้วขุยเอ้ยแกบดำก็ได้ค่ะ
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ยในการฟักตัวของเขา
อ่าเจ็ดถึงสิบสี่วันค่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องดูจากอากาศด้วยค่ะ ถ้าอากาศเย็นอะระยะการฟักตัวเขาก็จะนาน แต่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยระยะการฟักตัวของเขาก็จะ สั้นลงก็คือประมาณเจ็ดวัน ประมาณนะคะ
ครับผม
เอาออกไปตรงแสงแดดก็ได้ค่ะจะได้เห็นไข่ชัดๆ
อันนี้ครับไข่ ไข่ชัดมาก
โดนแดดแล้วเขาจะมีผลกับสี
อ๋อโดนแดดจะมีผลไหม โอเคครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ก็มีผล
วิธีการเลี้ยงเราก็ธรรมชาตินะคะ ก็คือให้อาหารจิ้งหรีดแล้วก็ผักผักตามพื้นบ้านเราคือใบตองค่ะ ต้นกล้วยหยวกกล้วย
มีผักอะไรบ้างปะ
แล้วก็ ใบลับ ต้นตำลึงผักบุ้งอะไรเงี้ยก็ให้ได้ค่ะ
ว่าสวยนะครับ
อันนี้ยังไม่ติดปีก ต้องดูหลัง
แล้วเราก็เอารังไข่มาเป็นคอนโดให้มันอยู่ครับ
รังรังนี้จะติดปีกเยอะเลย
ใช้รังไข่
ใช่ค่ะอ่าใช้รังไข่เป็นคอนโดให้มันอยู่ค่ะ ให้มันอาศัยอยู่ค่ะ รังนี้จะติดปีกเยอะหน่อยนะคะ
โอเคนะคะ
ตำลึงผักบุ้งใบตองหยวกกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใบไม้
แล้วก็วิธีการให้น้ำก็คือเราใช้ขุยมะพร้าวแช่ไอ้คลุกกับน้ำอะค่ะ เพื่อให้เขามาดูดกินน้ำในใน
อ๋อขุยมะพร้าวคลุกกับน้ำจนชุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะจนชุ่มก็ให้เขามาดูดกินน้ำตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่อดน้ำ
เราต้องให้หัวอาหารด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ให้ด้วยค่ะ
คอนโดเหมือนแฟลตตำรวจทหารแล้วเนี่ยดู
นี่ค่ะ ระยะการติดปีกนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ติดปีกค่ะ เนี่ยค่ะ ติดปีก อันนี้คือติดปีก
นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ติดปีก พอเขาถ้าเขาติดเกือบหมดแล้วค่ะนะคะ คือเราเตรียมรองไข่แล้วค่ะเตรียมรองไข่ก็คือใช้ขุยมะพร้าวเหมือนกันค่ะคลุกกับน้ำ
อืม
ให้มันเป็นที่ไอที่ที่ ออกไข่ของเขาอะค่ะ
เอ้ยรังไข่นี่มันมันมีกำหนดใช้ไหมว่า
เออใช่รังไข่
ครั้งต่อครั้งต่ออะไรต้องมีการเปลี่ยนไหม
สักประมาณสองถึงสามครั้งค่ะ
อ๋อสามข้อ
อ่าใช้วิธีคือเราฆ่าเชื้อวิธีลนลนกับไฟอะค่ะ
อ๋อ ลงกับไฟไม่การเนี่ยมันมันมันจะไม่
ค่ะ มันก็จะติดเชื้อติดโรคอะค่ะ
จะติดเชื้อแล้วก็ จะตาย เบื้องต้นก็คือเอ่อใช้ได้ประมาณสองสามครั้ง
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกเอ่อจิ้งหรีดแบบแบบอะไรนะลัง แบบ
อันนี้เป็นเขาเรียกกล่องกล่องจิ้งหรีดค่ะ
กล่อง กล่อง กล่องจิ้งหรีด
ของจิ้งหรีด
มันทำได้หลายรูปแบบอะค่ะเราจะใช้วงบ่อก็ได้ค่ะ
หลายรูปแบบเนาะ ผมบอกก็ได้อืม
ใช้เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ฟาร์มเขาจะจะออกแบบ
อืม
ให้มันอาศัยอะค่ะ
ไอไอศัตรูของจิ้งหรีดนี่มันมันมันมีอะไรที่ที่ที่โดน
ส่วนมากก็จะเป็นจิ้งจกมดอะไรอะค่ะถ้ามันมากัดเจ็บ
ศัตรู อ๋อมด มด อ๋อจะสังเกตว่ามีมีตัวกั้น
เป็นตัวก้าน
ครับใช่
เอ่อกั้นจิ้งหรีด อ่า
แล้วอันนี้ก็ใช้สติกเกอร์
การ ใช้อ่า
พับเทป
ใช้เทป
เทป เทปที่มันลื่นๆนะคะ
อ่า
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มันไต่ออกเวลาตอนที่มันตัวเล็กๆอะค่ะ
ได้
ครับผมเทคนิคครับ
ค่ะ
อ๋อ
เกมพลาสติกเจ้าของฟาร์มมาแล้วค่ะ
อ่า
เจ้าของฟาร์มมาแล้ว
อ๋อ
คุณแม่ฉลวย
อันนี้อันนี้ถ้าถ้าลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นพันธุ์อะไรมีพันธุ์ไหม
เอ่อ
หรือว่าพื้นพื้นบ้าน
ค่ะเราเราซื้อมาค่ะเราซื้อมาจากอ่าจังหวัดพิษณุโลกกับสุโขทัยแต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ของสุโขทัยแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นชื่อพันธุ์อะไรอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไป
เพราะไม่ได้ถามเจ้าของฟาร์มเขา
เอ่อ แต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างอ๋อพอดีนี่เจ้า
เจ้าของฟาร์ม
นาง
นี่เจ้าของ
ค่ะ
เจ้าของฟาร์ม
ฟาร์มตัวจริงสวัสดีครับ
เอ่อฉลวยสิงทา
เมืองชื่อเชลยสิงห์
อ่า
แนะนำชื่อ แล้วก็
เลี้ยงมานานหรือยังครับ
หลายเดือนแล้วเนาะ
อ่าจะเป็นปีแล้วครับ
ปีได้ยัง
อาจจะเป็นปี
ยัง
เกือบเกือบแล้วค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
นี่ให้อาหาร
ตอบแบบธรรมชาติ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เงินล้านเงินล้าน
มีเงินล้านจริง
ก็เลยกลัวจะไม่ได้ด้วยสามร้อย
อ๋อ
ไม่มี
ไปดูอาหารกัน
อ๋อ
ไม่มีเหรอ
ไปกัน
ไม่มี เป็นอาชีพ
เดี๋ยว ของลูกสาว
อ่า
อ๋อ
บอกเป็นฟาร์มเลย
ตอนนี้ก็เขาเป็นผู้ดูแล
นี่จับไปมั่งแล้วเนี่ยที่เริ่มว่าง
อ่า อ่า
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้ขายส่ง
นี่มันก็ ร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยค่ะ
ต้องมา
ถ้าขายปลีกขายปลีก
ขายปลีกร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทอืม
ถ้าจะเห็นเยอะต้องมาตอนเย็นเขาจะขึ้น
อืม
อ๋อครับ
กินอาหาร มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อยู่ข้างล่างเยอะ
แต่ก็อยู่ที่อากาศด้วยนะคะ
เอา
เพราะว่า
อากาศเยอะอากาศ
เออ
ระยะ
ฝนตกนี่ไม่ค่อยขึ้น
ระยะถ้าอากาศร้อนเนี่ยก็จะประมาณสามสิบวัน
เออ
ถ้าอากาศแบบเนี้ยก็ประมาณสี่สิบห้าวันค่ะ
เออ
อันนี้ติดปีกแล้วนะ
ติดปีก ถ้าติดปีกนี่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้หรือไง
อ่า
ยังยัง
ฟัก
ตีปีกก็รอการ
ติดปีก
รอขาย
ลองไข่ลองไข่
ให้มันลงเยอะๆให้มันลง
รอไข่อ๋อ
ลองไข่
เยอะ
ลองไข่เสร็จปุ๊บเราก็จะให้การถ่ายท้องโดยวิธีให้ฟักทองค่ะ
เอาให้ฟักทองอ่ะ
เออ
ค่ะให้ฟักทองในการ
อาหารอาหาร อาหาร
ๆเฮ้ยสะดุ้งหมดเลย
อ๋อ
อืมขาด
อ๋อเจ้าที่
ขาด
นี่ถ้าเป็นอันนั้นลงไปหมดแล้ว
น่าสวยดี
ไม่ใช่เหมือนนี้คือที่เขาขายอยู่แล้วใช่ไหม
ให้ฟักทองค่ะพอให้ฟักทองได้หนึ่งถึงสองวันค่ะเราก็ทำการเก็บตัว
อืม
เก็บตัวจิ้งหรีดเพื่อจะจำหน่ายต่อไปค่ะ
ต้องมาตอนเช้าตอนเช้านี่จะ เต็มขึ้นกิน
อ๋อช่วงเช้ามันจะออกมาเยอะ
อัน เอออันนี้อิ่มแล้วไง
อ่า อาหารอาหารนี่ให้ตลอดไหม
ให้เช้าเย็น
อาหารให้เช้ากับเย็น
เช้า
อันนี้
ค่ะ
เย็นอ๋อ
คือ
อ๋อขุยมะพร้าวแช่น้ำ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำเพื่อให้
อืม
ครับผม
เขาดูดกินน้ำใน
อืม
ดูกินเลย
ในขุยมะพร้าวค่ะ ให้มันชุ่ม
ส่วนใครที่ต้องการ สั่งซื้อปลีกและส่งผมมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปเนาะ
ๆค่ะใช่ค่ะ
อืม
เพื่อจะมาติดต่อคุณแม่ฉลวย
ใช่ค่ะ
จะจะได้สั่งไป
สามารถ
ถ้าโทรก็โทรสั่งได้ที่ศูนย์แปดแปดหนึ่งหกห้าห้าเก้าเก้าสามค่ะ
โทร
ครับผม
อ่า
นี่เป็นคนดูแล
ทั้งปีกทั้งส่ง
อันนี้จับไปเมื่อไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
ถึงไหม
แล้วน้ำน้ำต้องเปลี่ยนเหรอครับ
เปลี่ยนค่ะถ้าถ้า
ต้องทำความสะอาดข้างในมันด้วย
ใช่ค่ะ เราต้องดูจากขุยมะพร้าวแล้วขุยมะพร้าวมันดำๆเราก็เริ่มสกปรกอันนี้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าวันนี้จะจะมาเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
นี่อันนี้ก่อนจะกินเต็มเลย
โอ้เลี้ยงยากเหมือนกันนี่เป็นหัวอาหารแล้วครับ
หัวอาหารค่ะ หัวอาหาร
ถามเลยว่าเป็นอย่างไร
นี่เป็นหัวอาหารแล้วก็ผัก
แล้วมันก็กินง่ายๆนะครับหัวอาหาร
กินง่ายค่ะคือผักตามธรรมชาติ
ผักตามธรรมชาติ
ก็เป็น
ต้นดอกรักอะ
ใบลักตำลึง ใบตองหยวกกล้วย
ทำไมต้องให้กินใบลัก
มันเป็นไฟเบอร์เยอะค่ะ
อ๋อ
ตอนเช้านี่ไม่เหลือ จนก้านเกินไม่เหลือเลย
อ๋ออย่างนั้นแล้วก็ก่อนจับขาย
ถ้าเราถ้าถ้าเขากินแต่อาหารน่ะถ้าเขากินเยอะเกินท้องเขาก็จะอืดท้องอืดเขาก็จะตาย
ครับผม
เราก็จะให้ผักโดยวิธีการถ่ายท้องของเขาไปด้วยเขาจะออกมาเป็นขี้จิ้งหรีด
อ๋อดีครับเป็น วิธีธรรมชาติ
ขี้จิ้งหรีดเราก็มีประโยชน์นะคะ เราสามารถเอาไป ใส่ ใส่พันใส่เขาเรียกอะไร
แต่ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอะค่ะ
ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยได้ค่ะ ให้
อยากจับเนาะ
เป็นปุ๋ย
แล้วก่อนที่จะจับขายเราก็เลี้ยงด้วยฟักทอง
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้
เราจะเราจะเราจะไม่ให้ไออาหารแล้วค่ะ ก่อนเราจับจับขายเราก็ถ่ายท้องด้วยฟักทอง
ตัวอย่างนี้เลี้ยงยากนะ เนี่ยอันนี้เลี้ยงยาก
อันนั้นไม่
เขาเรียกเต็มเลยมันมันตายไง
แม่อันนั้นอัน
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณฟาร์มจิ้งหรีดแม่ฉลวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่มานะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาแห่ง
อืม
ลานสางครับ
ครับผม
สวัสดีครับ